Creator Stardust ของเล่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมน มาสค์ไรเดอร์ และอื่นๆ ถ้าสนใจแล้วก็ติดต่อสอบถามได้แล้วที่เพจ Creator Stardust ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Spark Doll ตัวพิเศษนะครับผมนั่นก็คือ Ultraman Taro Dynamite นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น Spark Doll ที่แถมจากนิตยสารเทเลบิคุงนั่นเองนะครับผม ส่วนรูปกล่องก็จะเป็นประมาณสีส้มนะทั้งกล่องเลยนะครับผม แต่นี่ผมไม่มีกล่องนะเพราะผมซื้อเป็นมือสองมานะครับ ก็เราก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่จะมีข้อมือด้วยนะก็สวยงามนะครับผม นี่จะเป็นสีส้มล้วนนะก็จะมีลงสีที่ตากับ Color Timer แล้วก็ตุ่มบนหัวนะครับผมลงสีทองนะฮะ ก็สวยงามนะครับผมนะด้านข้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ก็ขยับแขนได้360นะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ เอวก็360นะครับผม360เลยนะครับใต้เท้าก็จะมีลายซ้ายสแกนนะครับผม โอเคนะครับผมนั้นเราก็ไปเริ่มสแกนกันเลยนะครับผม
ウルトライブテレビマガジン限定ウルトラマンタロウタロウタロウ。ウルトライブテレビマガジン限定ウルトラマンタロウタロウタロウ。
ウルトラマン解析中。テレビマガジン限定ウルトラマン太郎解析完了しました。テレビマガジン限定ウルトラマン太郎は味方ですか？正解です。
ครับก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิว Spark Doll Ultraman Taro Dynamite นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจ Pit review Toy ก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Pit review Toy ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ